ผมไม่อยากจะพูดว่าเรื่องนี้มันคือคำแก้ตัวของพ่อแม่พี่น้องชาวนาเลยนะครับเพื่อนๆเพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการซ้ำเติมแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องบูบี้หรือมันจะมีเรื่องมาม่าเกิดขึ้นตามมาพอดีบังเอิญไปเห็นสกู๊ปหนึ่งของช่องลับช่องหนึ่งเขาทำเกี่ยวกับน้ำท่วมทางโซนภาคอีสานก็เข้าพันธุ์พื้นเมืองข้าวนาปีในสกู๊ปเราก็ฟังอะนะฟังเขาก็บรรยายนะมีลุงคนนึงนะครับลุงแก่ๆเขาก็บอกอยู่นักข่าวก็สัมภาษณ์ไปพอสัมภาษณ์ลุงคนนี้ไปว่าเป็นอย่างนี้มันเสียหายใช่ไหมแล้วถ้าน้ำลดแล้วจะได้ไหมข้าวในสวนนี้แล้วถ้าจะทำปลูกไหมเนี่ยจะทันไหมจะดีไหม ก็ได้คำตอบนั้นผมฟังผมก็เอะใจนะเอะใจว่าเอ๊ะทำไมลุงเขาตอบอย่างนั้นคือลุงเขาตอบว่ามันไม่ทันแล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมลุงเขาตอบว่ามันไม่ทันแล้วไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะแต่วันนี้ที่ผมจะพูดเรื่องนี้เพราะอะไรผมจะพูดเรื่องนี้เพราะผมเผื่อว่าเนื้อหาของคลิปวิดีโอที่ผมทำขึ้นนี้มันจะสะท้อนไปถึงเผื่อมันจะมีการแชร์หรือสะท้อนไปถึงกลุ่มของพ่อแม่พี่น้องชาวนาที่ได้รับผลกระทบของน้ำท่วมผมจะบอกจากประสบการณ์ส่วนตัวตรงของผมเองเลยนะครับเพื่อนๆว่าล่าสุดของข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่ทำอยู่ณขณะนี้นะล่าสุดที่ผมทำเองเนี่ยก็คือผมจะยึดอยู่ในช่วงแค่กันยายนเดือนกันยายนไม่เกินวันที่15ของเดือนกันยาอย่างล่าสุดอย่างช้าสุดผมก็จะยึดเอาช่วงเดือนกันยานี่แหละเป็นเกณฑ์ในการทำข้าวพันธุ์พื้นเมืองเอาไว้กินโดยหลักนะแต่เพื่อนๆลองดูข้าวที่เพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าตอนนี้น้ำลดก็ไม่ทำแล้วเพราะว่ามันไม่ดีแล้วมันล่ามันผลผลิตมันก็ไม่ดีอ่ะเพื่อนๆดูข้าวผมนะครับ เนี่ยคือข้าวผมที่ทำช่วงวันที่ประมาณวันที่9วันที่9วันที่10อะไรประมาณนี้แหละที่หวานนะแล้วอย่างนี้เราจะมาอ้างเป็นเหตุผลว่าทำล่าแล้วมันไม่ได้ผลผลิตที่ดีมันก็จริงอยู่ครับเพื่อนๆเพราะว่าในโซนแถบภาคอีสานน่ะมันระบบการจัดการน้ำมันไม่เหมือนโซนภาคกลางมันค่อนข้างมีปัญหาก็จริงอยู่แต่ถ้าเราจะบอกว่าโอ้ยไม่มีข้าวกินเลยปีนี้เพราะว่าน้ำท่วมข้าวน้อยไอ้หนูกินข้าวน้อยๆนะประหยัดประหยัดหน่อยเพราะว่าข้าวเรามีน้อยปีนี้เราทำข้าวไม่ได้เพราะน้ำมันท่วมไม่ใช่ข้ออ้างและไม่ใช่ข้อแก้ตัวในช่วงถ้ามันลดประมาณไม่เกินเดือนกันยาติดต่างว่าถ้ามันสามารถทำได้ในช่วงเดือนกันยาสามารถหว่านได้นะครับเพื่อนๆคือการทำนาตามน้ำเลยย้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้ข้อมูลผิดเพี้ยนทำนาตามน้ำหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าน้ำลดก็ค่อยๆค่อยๆหว่านเลยครับเพื่อนๆไม่ต้องดำแล้วมันไม่ทันแล้วมันไม่ทันเวลาทันเดือนแล้วในช่วงถ้าน้ำลดก็ตีเทือกจะไม่ตีก็ได้ครับจะหว่านแบบนั้นเลยก็ได้นะถ้าต้นข้าวมันเน่ามันเปื่อยมันยุบแล้วก็หว่านแบบนั้นก็ได้ครับเนี่ยมันก็สามารถทำได้เพื่อนๆหรือของใครที่มันข้าวต้นข้าวมันเสียไม่สมบูรณ์เราก็ใช้วิธีการปั่นแล้วก็อาจจะไม่ต้องย่ำก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นสภาพดินทรายปั่นดินฟูก็หว่านเลยครับหว่านตามน้ำไปเลยแล้วหมักน้ำอย่ารีบปล่อยน้ำนะเพื่อนๆก็กักน้ำกักน้ำกักน้ำไว้แต่ละบิ้งแต่ละบิ้งแต่ละล็อกครับกักน้ำไว้สักคืนนึงในเคสนี้ต้องแช่ข้าวก่อนนะครับต้องบ่มข้าวไว้หนึ่งคืนนะก็ทำได้นี่ครับเพื่อนๆไม่ใช่ปัญหานี่เราจะมาอ้างว่ามันไม่ทันเดือนทันปีงั้นแสดงว่าที่ผมทำทุกปีในช่วงเดือนกันยายนผมก็ไม่ทันเดือนทันปีเหมือนกันสิครับแล้วทำไมผลผลิตของผมถึงอยู่ในระดับเกณฑ์ 80 95 ตลอดบางปีดีๆสภาพอากาศดีๆความหนาวความเย็นไม่ได้มาช้ามาเร็วเกินไปทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในสภาพที่ดีผมได้ถึงระดับเป็นตันผมก็ทำได้มาแล้วมันกำลังบอกอะไรเพื่อนๆรู้ไหมครับมันกำลังบอกว่านั่นแสดงว่าสิ่งที่คุณเชื่อว่ามันเป็นอย่างที่คุณเข้าใจมันอาจจะไม่ใช่เสมอไปกับข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่หลายๆคนเข้าใจเพียงแค่เพื่อนๆอาจจะขาดตัวนำที่ดี อาจจะขาดความเชื่อมั่นในการเปลี่ยนแปลงที่ทุกคนจะลังเลกับการตัดสินใจแล้วก็เปลี่ยนผ่านกับสิ่งใหม่ๆ อันนี้อยากจะฝากไว้ให้เป็นข้อคิดกับเพื่อนๆที่ทำนาข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่ประสบปัญหาน้ำท่วมในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วน้ำมันลดถ้ามันไม่เกินกันยา ถ้ามันไม่เกินนะย้ำนะถ้ามันไม่เกินเดือนกันยา มันก็ยังสามารถที่จะหว่านได้ครับโดยการทำนาตามน้ำเลยเพื่อนๆก็ใช้หลักการข้าวกอขอทั่วไปเลยครับเพื่อนๆในการจัดการดูแลนาจะเอาหลักการของข้าวนาปีที่เราเคยทำเหมือนยังทำต้นฤดูตั้งแต่พฤษภามาไม่ได้นะไม่ได้ ถ้าเพื่อนๆทำหลักการนี้จะได้ผลผลิตน้อยแต่ถ้าเพื่อนๆเอาหลักการของข้าวกอขอไปจัดการกับข้าวไวต่อช่วงแสงในช่วงปลายแสงเนี่ยมันจะทำให้ได้ผลผลิตสูงครับแล้วเวลาสั้นไม่ต้องรอนานนั่นเองครับการใส่ปุ๋ยก็ใช้หลักการเดียวกันเลยเพียงแต่ว่ามันจะมีการจัดสรรสูตรปุ๋ยน้อยให้มันเหมาะกับสภาพพื้นที่ดินในรายละเอียดผมจะไม่พูดเพราะว่าผมทำคลิปวิดีโอไว้หลายคลิปมากเพื่อนๆก็ไปย้อนดูเอาเองวันนี้ผมแค่มาสะท้อนให้ทุกคนเห็นว่าไอ้คำว่าทำไม่ได้แล้วเพราะมันล่ามันไม่ทันเดือนทันปีทันตะวันวันนี้ผมจะมาช่วยยืนยันอีกคนหนึ่งว่ามันทำได้ แล้วที่หลายๆคนบอกว่าทำแล้วมันไม่ดีอ่ะถ้ามันเกินนี้เกินจากกันยายนไปแล้วอ่ะทำมาจากประสบการณ์ที่ทำมานะไม่ดีไม่ดีอันนี้บอกเลยเพราะเวลามันสั้นมันมีเวลาจำกัดแค่นิดเดียวเองมันทำให้ต้นข้าวเตี้ยๆเองครับต้นข้าวสูงไม่เกิน70เซนแค่นั้นเองแล้วก็ไม่มีกอมีเพื่อนๆหลายๆคนสงสัยแล้วอยากจะรู้ว่าเราหว่านข้าวช่วงเดือนกันยายนเนี่ยมันมีกอไหมอันนี้ต้องบอกตรงๆเลยนะครับเพื่อนๆไม่มีกอไม่มีกอในช่วงประมาณ15กันยาเนี่ยไม่เกิน15กันยานะตั้งแต่วันที่1ถึง15กันยาเนี่ยข้าวไม่มีกอครับนี่แหละมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงหว่านไร่ละ 30-35 กิโลกรัมต่อไร่และนี่แหละมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงยึดหลักการของการทำนาข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงเอามาเป็นบรรทัดฐานในการทำข้าวไวต่อช่วงแสงในช่วงปลายแสงอย่างข้าวมะลิพันธุ์พื้นเมืองเอาไว้กินนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะช่วยให้เพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังส่องจิตส่องใจว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้อันนี้ผมก็มาช่วยเพื่อนๆยืนยันนะครับว่ามันสามารถทำได้ครับอันนี้ก็คือหลักฐานอีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นเครื่องการันตีให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเนี่ยไม่เกิน15กันยาข้าวมันออกมาสภาพนี้ครับเพื่อนๆคิดว่าพอใจไหมครับอันนี้ผลผลิตเฉลี่ยที่ได้อยู่ที่95ถังครับแล้วระดับนี้พอใจไหมครับไปต่อครับ กับเดือนกันยาไม่เกิน15กันยาตามนั้นนะ